ไหนมองเห็นไหม
ไปนู่นถึงไฟแดงแล้ว
แอบแอบเลยนะ เอาให้เอ็ม
มันจะเลี้ยวเปล่า
ก็เอาให้เอ็มเห็นน่ะ
น่าจะติดไฟแดงอยู่ พี่ต้นดูซ้ายไปด้วยกัน
ได้ได้
ไอ้เหี้ยเสือกเป็นรถตู้อีก
เห็นไหม ถ้าขวาไม่มีก็ซ้ายอ่ะ
เฮ้ยมันอยู่ข้างหน้าเราอะใช่ปะ
อยู่ข้างหน้า โยก เออตรง
เอาทางไหนอะเอาทางพี่อะ
เอานี้เอานี้เอานี้
แป๊บนึงมอไซค์ เอาทางพี่อะ
เออ เอา
เห็นนะ น่าจะอยู่คันแรกเลยมั้ง
มันตรงปะวะ ไม่ใช่ไว้น่าอยู่ขั้นแรก
เขียวยัง เขียวยัง
ยางแดงยางแดงอยู่
แล้วเห็นนะถ้ามันเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาไม่เห็น
ชิบหายแล้วจะรู้ได้ไง
ก็ถ้าเกิดว่าตรงไม่มีซ้ายไม่มีก็ขวาไง
เออ
มันยังติดไฟแดงอยู่ปะวะ
ติดติด ลงไปดูเลย อยู่วะ
เหมือนไม่มีรถมันอยู่แล้วนะ
บ้า มันก็เลี้ยวซ้ายอะดิ
เขียวแล้ว
เห็นนะ
เบาๆเหียพวก ไอ้เหี้ยรถมันไม่เลี้ยวนี่หว่า
เห็นนะ
ไม่มีเลยอ่ะ
ชิบหายแล้ว
เฮ้ยเอ้ยเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
จริงอะ
เลี้ยวขวา
เออเออขวาขวา ไอ้เหี้ยตาไปมันก็เห็นดิ
ไปเลยไปเลยไปเลย ไปแล้วค่อยไปจอดไงเดี๋ยวรถหลังจะเอา เออเก่งบาง
แถวนี้แหละ
เข้ามอแน่กูว่าเข้ามอวะ ห่างๆนะเว้ย
มันจะเห็นนะมันไม่คงไม่สังเกตหรอกมั้งที่มันเลี้ยวมาเมื่อกี้
มันก็มองให้กระจกหลังแต่ว่ามันไม่ได้นี่หรอกไม่สังเกตหรอก
ถ้ามองกระจกหลังแล้วมันไม่นี่หรอกเราทิ้งระยะอยู่
เออ
หาที่บังก่อน เห็นปะเนี่ย
นี่มองไม่เห็นแล้วเนี่ย
ผมก็ไม่เห็น
ขวาไป
เห็นแล้วเห็นอยู่
เออ เอา
เห็นก็
เห็นเห็นเห็น ยืนอยู่เลนซ้าย ทางซ้ายเลยรถเก๋งบังอยู่ เออ นั่นแหละพอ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 
มันสืบนะ
แค่นี้พอเออ เรื่อยๆ เบรกเออไม่เบรกเลย
<laughs> ถ้าจะถ้าแบตพี่ไม่หมดนะ แล้วถ้าแม่งรับแล้วนะกูจะถ่าย <laughs> ถ่ายตอนแม่งกำลังรับเลย เห็นอยู่เปล่าวะ
เห็นอยู่เห็นอยู่
อยู่หน้ารถเก๋งใช่
เอออยู่นั่นรถเก๋ง เบาหน่อยมันเห็นรถเดี๋ยวเห็นรถเลี้ยวไม่เลี้ยวไม่เลี้ยวไม่เลี้ยว
เดี๋ยววะ
เฮ้ยเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเราชิดนี่เลยชิดนี่ชิดซ้ายชิดซ้ายเบรกเบรก
เบรกไหมฮะ มันไม่เห็นหรอก
มันเลี้ยว
มีซอยเหรอ แหลมทอง
ชัดเจน รู้เรื่อง
ถ้าเกิดแม่งจอดรถแล้วไปห้าง <laughs> ผมให้พี่ลงวิ่งตามแม่งนะ เดี๋ยวแน่เปล่า
เดี๋ยวเนี่ยโธ่ เปิดไฟเลี้ยวขนาดนั้น
ไหนอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทิ้งหน่อยทิ้งระยะหน่อย
ไม่มีรถบังแล้วเนี่ย แล้วแม่งเกิดแม่งเห็นเราแล้วแม่งแกล้ง
ไม่แก้แล้ว โอ้โหก็กระจกหลังนั่นบ้าอะไรมองไม่ไกลขนาดนั้นหรอกแต่เราทิ้งระยะขนาดนี้ดีแล้ว แต่ไม่รู้ข้างหน้าแม่งเข้าซอยไหนน่ะ นัดเจอกันแหลมทองเปล่าวะ
อาจจะ เฮ้ยเฮีย
อ้ายมอไซค์
เรียบร้อย
ไม่เห็นหรอกมันไม่สังเกตหรอก
มันก็ต้องมองกระจกหลังมาพี่แม่งระวังตัวจะตาย ไปเลยปะหรือว่าจอดรอก่อน
หาทางไหนที่มันมองเห็นแยกได้วะ กลัวมันจะเข้าแยกร้านไอ้นุ่นอ่ะ
จ้างวินมอเตอร์ไซค์ตามแม่ง
เฮ้ยเอาก่อน เออ เอาก่อนเออ แม่งชะลอแม่งชะลอ เฮ้ยแสบแม่งรู้ปะวะ
ขับโบ๊ะไม่ใช่ เฮ้ยแต่รถมันขึ้นแหลมทองไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจอดย้ายนี่ดิเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> แถวหอกูซะด้วย ตามไหม
ตามดิ เบรกก่อนให้มันเข้าไปก่อน
เฮ้ยเข้าไปแล้วซอยแม่งเยอะนะพี่
เออไป
แม่งคงเหวอ <laughs> แบบ ไอ้ถวยเอ้ย ไปไหนแล้ววะ
ไปแล้วเอ้ยยาริสบังอยู่
เลนบังอยู่ใช่ไหม
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งเลี้ยวขวาเข้าคอนโดที่คนเดินตึกซ้ายเหรอ
เลี้ยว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  รอ
เออ
ช้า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 
มันเลี้ยวอ่ะเราจะรอไหนอ่ะ
ชี้ซ้ายไว้คิมมี่บัง
ซอยเนี่ยซุ่มได้
เลี้ยวซ้ายมันเลี้ยวซ้าย
บ้ามันเลี้ยวขวา
ไหนซ้ายไหนวะ
มันเลี้ยวขวานู่นข้างหน้านู่น
อ้าวเหรอ
เออ
ชัวร์
ชัวร์ ดูเลย
อืม
เอาไง ไปนี่มันไม่มีที่ไปแล้วนะ
เลี้ยวขวา
ก็เลี้ยวขวามันเป็นคอนโดแล้ว มันก็เห็นเนี่ย
เฮ้ยเราต้องถอยหลังไปแอบตรงนู้น
ไม่ทันแล้ว ขวาไหม
เออขวาก็ขวาไป
มันไปทางไหนอะตามไหมหรือจอดเราไปตรงนี้
ไปหาที่แอบข้างในไม่ได้เหรอ
ฮะ โอ้ยไม่รู้ว่าข้างในมันเป็นซอยอะไรอะดิ
แล้วมันอยู่มันไปไหนไหนอะไปทางนี้เหรอ
เออน่าจะ
ก็ตามไปดิแต่แล้วมันไม่มีทางออกหรือว่ามีทางแยกอะไรเลยเหรอ
ไม่มี ใช่เปล่าวะ
เฮ้ยมันเลี้ยวขวาเหรอ
ขวาขวา จะเอ๋ตอนนี้ออก
จะเอ๋เอาโทรศัพท์มาดิโทรศัพท์มาเดี๋ยวกูลงไปถ่ายชัวร์โชว์เลยฉันก็ถ่ายแชะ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 
อยู่ในนี้เปล่า เฮ้ยพี่ไม่ไม่มีแล้วนะ เอาไง
ขับรถ
ไปช่วยป่ะนะ
ขับรถ
เฮียเฮ้ยไอ้สัตว์เอ้ย มันจอดอยู่นี่
เห็นเหรอ ไหนอะ
ตรงนี้
มอไซค์นะ
เออมีที่ซุ่มป่ะวะเนี่ย
เบาเบา ถอยอยู่
ผมว่าไปซุ่มตรงนู้นดีสุดแล้ว
เออไปซูมปากทางอะเพราะมันต้องออกทางนี้ไม่ใช่เหรอ
ใช่
มอไซค์ ไป อาคารซีคอนโดอะไรเนี่ย บู
ไม่รู้
บูสรีบูสริ
เดี๋ยวรู้เลยมึง
เหมือนเลย
ไม่อ่านหรอ เฮ้ยแต่มัน
เข้าไปข้างในอ่ะได้ป่าวะ
ไม่ได้
ข้างในขวาเนี่ย
ได้
เออเข้าไปเลย ข้างในนู้นอ่ะเออเข้าไปข้างในนั่นแหละเราจะมองเห็น
เอาหน้าเข้าเลยเหรอ
เออ
เฮ้ยพี่ซอยก่อสร้างอะ
ได้
ยางรั่วไม่คุ้มนะ
นี่แหละจอดใต้เนี้ย
เออต้องเอาหน้าออก
เออเอาหน้าออกเรามองเห็นนะ มามามาได้มาได้ได้อีก พอหิน เสานะ พอ ได้
ไอ้เหี้ยมันเห็นด้วยวะ <laughs> เมื่อกี้หน้าจ้าเอ๋ไปแม่งจอดไอ้นี่มันมีเครื่องไอ้นี่บัตรไง จอดไหนอะ
จอดต่อซิตี้เนี่ยได้ไหม หันหน้าไปแล้วถอยหลังเข้ามา